พร้อม ขับไงแล้วว่าลืม
มึงหมุนก่อนไหม
เปิดประตูเลย มันเป็นเนินถอยไม่ขึ้น ดึงได้แค่เบรกมือ พร้อมมายัง
พร้อมแล้ว เขาไม่แจกชุดเหรอรอบนี้
ไม่มีเหรอ
เออ
เอ๊ะ
ตุ้ม
เอ๊ะ
ว่านั่นไงกูว่า กูว่าแล้ว
เหี้ยอะไร
กูว่าแล้ว
เหี้ยอะไร
30,000เอามาพังเล่นเลยที่หาย
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไง
กูเห็นแล้วว่ามันมีต้นไม้แต่มึงยังไม่ดึงขึ้นสักทีนึง
<laughs>